กับเรียนท่านประธานสภาที่เคารพค่ะดิฉันนางสาวณัฐจิรา อิ่มวิเศษสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนครราชสีมาเขต 4 พรรคเพื่อไทยค่ะท่านประธานคะดิฉันมีเรื่องปรึกษาหารือท่านประธานจำนวน3เรื่องด้วยกันนะคะเรื่องที่1นะคะเรื่องถนนบริเวณบ้านหนองหลักพันสโมสรหมู่ที่12ถึงบ้านหนองเบนหมู่ที่8ตำบลมะเกลือเก่าอำเภอสูงเนินค่ะเส้นทางนี้นะคะเป็นเส้นทางที่นักเรียนสัญจรไปมาตอนเช้าทุกวันนะคะแล้วก็เป็นเส้นทางที่ชาวบ้านสัญจรไปมาผ่านตลอดนะคะอันนี้เป็นรูปเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี้เองค่ะที่มีฝนตกแล้วก็พายุเข้านะคะทำให้พี่น้องนะคะสัญจรไปมาได้อย่างลำบากมากค่ะโดยที่อบต.มะเกลือเก่านะคะได้เสนอความเดือดร้อนนี้แล้วก็ส่งโครงการไปที่กรมส่งเสริมการปกครองส่วนท้องถิ่นกระทรวงมหาดไทยตั้งแต่ปี 2565 แล้วค่ะแต่ยังไม่ได้รับงบประมาณในการแก้ไขปัญหาความเดือดร้อนเลยค่ะถนนเส้นนี้นะคะก็ยังเป็นถนนที่ผู้ป่วยนะคะจำนวน8หมู่บ้านนะคะเดินทางไปโรงพยาบาลสูงเนินด้วยค่ะดิฉันเองก็ได้เคยนำเรียนที่ทางสภาไปแล้วนะคะหารือไปแล้วรอบหนึ่งแต่ยังไม่ได้รับงบประมาณในการปรับปรุงเลยค่ะท่านประธานจึงวิงวอนกรมส่งเสริมปกครองส่วนท้องถิ่นนะคะหรือหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะช่วยจัดสรรงบประมาณแก้ไขปัญหาดังกล่าวด้วยค่ะเรื่องที่2ค่ะ เรื่องขอขยายเขตน้ำประปาค่ะดิฉันได้ไปลงพื้นที่ที่ ตำบลค้างภูอำเภอโนนไทยค่ะพ่อแม่พี่น้องชาวบ้านโคกกะพีหมู่ที่6นะคะต้องการขยายเขตน้ำประปาค่ะเพราะว่าบางทีน้ำไม่ไหลนะคะไหลน้อยบางทีก็ไม่สะอาดนะคะไม่เพียงพอต่อการใช้งานในหมู่บ้านค่ะ ดังกล่าวนะคะก็ได้บรรจุอยู่ในแผนพัฒนาท้องถิ่นนะคะจึงอยากขอหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะจัดสรรงบประมาณนะคะให้ช่วยเหลือชาวบ้านโคกกะพีนะคะหมู่ที่6ตำบลค้างภูด้วยค่ะ เรื่องที่3ค่ะท่านประธาน เรื่องติดตามงบประมาณในการก่อสร้างสะพานลอยหน้าโรงเรียนโนนไทยคุรุอุปถัมภ์นะคะอำเภอโนนไทยบริเวณดังกล่าวนะคะเป็นหน้าโรงเรียนค่ะแล้วก็ซึ่งนักเรียนโรงเรียนที่นี่นะคะมี2โรงเรียนติดกันนะคะนักเรียนจำนวนประมาณเกือบ 2,000 ค่ะ ดังนั้นนะคะแล้วก็บริเวณดังกล่าวจะเป็นทางโค้งค่ะรถสัญจรไปมาด้วยความเร็วมากนะคะดังนั้นทำให้เกิดอุบัติเหตุบ่อยมากค่ะท่านประธานจึงวิงวอนกรมทางหลวงนะคะจังหวัดนครราชสีมาจัดสรรงบประมาณในการสร้างสะพานลอยหน้าโรงเรียนโนนไทยนะคะให้น้องๆได้ข้ามสะพานลอยอย่างปลอดภัยด้วยค่ะขอบคุณค่ะ